ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟ้น channel ครับ ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับ แคทนะครับผม 313D2 GC นะครับผม ก็ลอกนาได้สวยนะครับผม ก็คันนี้เถ้าแก่ขับเองนะครับ ก็ขับโดยเสี่ยเด่นนะครับผม เถ้าแก่ขับเองเลยนะครับ ก็เป็นการลอกนาบางๆนะครับผม ประมาณ 30 เซนได้นะครับ หนึ่งไม้บรรทัดนะครับผม ก็ลอกได้สวยอยู่นะครับ กริบนะครับผม เรียบกริบนะครับ ก็วันนี้มีรถร่วมนะครับผม อยู่4 คันนะครับผม ก็รถร่วมมี4 คันนะครับ ปกติมี5นะครับผม อีกคันหนึ่งหยุดสงกรานต์นะครับ ก็เป็นงานปากบ่อนะครับผม เป็นงานเที่ยวนะครับ ก็น้ำหนักรถคันนี้นะครับผม อยู่ที่ 13 ตัน 500 นะครับผม ก็เป็นบุ้งกีขนาด 0.6 นะครับผม 0.65 หรือ 0.6 เฉยๆนะครับผม ก็ไม่รู้ ก็จำไม่ได้นะครับผม น่าจะเป็น 0.6 นะครับ เป็น 6 ฟันนะครับผม 6 ฟันนะครับ ก็ roller นะครับผม อยู่ที่ 6 ลูกนะครับผม carrier 1นะครับ ขนาดใบแท็กนะครับผม อยู่ที่ประมาณ 76 นะครับผม 76 เซนนะครับ หรือ 760 มิลลิเมตรนะครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์ C 4.4 นะครับผม 4 สูบ common rail นะครับ ก็100 แรงม้านะครับผม มันจักแรงกันแล้ว100 แรงม้าคือ145วะก็น่าจะเป็น 145 นะครับผม พูดผิดนะครับ 145 แรงม้านะครับผม 1,650 รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ก็ออกมาได้ 2 หรือ 3 ปีนี่แหละครับผม ก็ ทำงานทุกวันนะครับผม ก็ทีมงานนี้มีงานทำทุกวันนะครับ สุดยอดเลยครับผม สงกรานต์ก็ไม่หยุดนะครับผม ก็คันนี้ จัดมาใหม่นะครับผม JO 8E นะครับ น่าจะ 8E นะครับผม ก็ 90 นะครับผม ก็ประมาณ 90 หมื่นนะครับ ก็เป็นแชสซีนอกนะครับผม กระทะ ชุบนะครับ ชุบเลสนะครับผมล้อเงา โอ้โหรูปหล่อเลย เรียบร้อยเลยครับ ก็ใช้แต่เครื่องคอมเลยนะครับผม ก็เป็นเครื่อง ปั๊มไฟฟ้านะครับ กริบกริบเหยียบกริบเลยดอกหน้าสวย เก่าเก็บรายละเอียดให้พร้อมครับผม หมดเรียบร้อย บ่ขึ้นแล้วคันนั้น หนักแล้วครับผม น้องมะนาวหนักแล้วนะครับผมถอยไม่ขึ้นแล้วนะครับ เปลี่ยนทางใหม่ครับผม ไม่ครบคลิปเลย ครับผม บอลเบิดบอลเบิด ดินบอลเบิด ดินเต็มกระบะอยู่